สวัสดีค่ะ ชื่อเด็กหญิงพิมชนกมาลีเทศค่ะ ชื่อเล่นชื่อพิมพ์ป สองทับหนึ่ง วันนี้จะมาอ่านกลุ่มประโยคกลุ่มคำที่สองค่ะ สงกรานต์เป็นประเพณีของไทย เราจะหยุดรถทุกครั้งเมื่อเห็นสัญญาณไฟแดง น้องของฉันมีน้ำหนักสิบห้ากิโลกรัม วันเด็กจัดในสัปดาห์ที่สองของเดือน
มกะ มกราคม
มกราคม สังคมประ
ปัจ
ปัจ
ปัจจุบัน
ปัจจุบัน
คออัว
ควรยึดประโยค
ประโยชน์
ประโยชน์ส่วนรวมเป็นที่ตั้ง ตออาตา มออีมี ทออาทา สออีสี ตามีทาสี นออานา รออีรี รออีตอ รออีดอรีด ผออาผาผาไม้โทผ้า นารีรีดผ้า พี่พออีพีพีไม้เอกพี่ ขออีขีขี่ไม้เอกขี่ มออามามาไม้โทม้า พี่ขี่ม้า นอองอนองนองไม้โทน้อง มออีมี สออีสี น้องมีสี คออาคา วออีวี ชออีดอฉีด ยออายา คาวีฉีดยา ปออาปาปาไม้โทป้า รออีดอรีด ผออาผาผาไม้โทผ้า ป้ารีดผ้า สออีสี ดออาดา ทออาทา คอรออีมอครีม สีดาทาครีม มอแอแมแมไม้เอกแม่ รออีดอรีด ผออาผาผาไม้โทผ้า แม่รีดผ้า นออานา มออีมี ปอลออาปา นา นามีปา ผออีผีผีไม้เอกพี่ มออีมี จออำจำ ปออีปี พี่มีจำปี ขอบคุณค่ะ